เฮือนเราบ่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ โอ้บ่ได้มาเกาะใบตองไว้ห่อข้าวต้ม
บ่อยากบ่อยากเขา
หัว บ่อยากก็อยากเจ้าแล้ว ค่อยอยาก
กระจกรถนี่ก็
หื
เดี๋ยวเบิ่งแต่ขี้หินว่ามันกระจก
โอ้ยหนาวหนาวหนาวพูดนะเพิ่นแฮงใส่เสื้อ เสื้อแขนยาวตัวเดียวแขนแหลนนะ ป่านนี้ปู่ยังอยากอาบน้ำอยู่ เย็นคักเย็นแน่ ใส่ใบสั่งของ
เพลงอิหยังก่อนฮะ
<laughs> จากเพลงหยังเหรอ
เบรกวะเบรกรถอะกิ๊อะกิ๊
เออ คือมิตรจีรี
แสดงว่าหนีไปแต่เช้าพุ่นเนาะ
ไผ
จบแล้ว
นี่ลุงเสือก็ต้องขุดออกเนาะทำร่องนะที่จะผูกเหล็กเทคานนะคะ เอฟ ซี นะคะ
เฮ็ดหยังบัดนี้จี้เขา
ที่เขาพุทธ
กินข้าวจี้อีกแล้วบ่
เออ
ป๊อดพูน่ะข้าวจี้คนไข่ปั่นบักใหญ่หนึ่ง แซ่บหลายติ
เยี่ยมเลย
โอ้
กิน
พูน่ะ ข้อยกินสามคนยังบ่เบิดปั่น <laughs> ปั่นจี้มือนั่น กินสองคนยังบ่เบิดหอดเครื่องป๊อด
โอ้
ทาไข่
หน่อยโพด
หน่วยหนึ่งโอ้ แฮงกินแฮงแซ่บบ่ เอาคือใส่หลายแท้
อันน่ะผ้าหวดอันนั้น
ใส่โลด
เอาไว้ดังพิงมือใหม่ได้ไหม
ไว้
เอาไปเรื่อยๆก็กองอัน
มันบ่เบิดดอก
เบิ่งกูเอาผ้าหวดไปให้มึงพันลง
ยังหลาย
จูดหันบัดนี้ ว่าสิพันหน่อลง
ไปดึงมันมาหยังกะจูดอยู่หันเลยเลย ไปกุมดึงมันหยังกองบักใหญ่
เออมันบ่อันนั้นไม่ใช่เว้ยไม่ เบิ่งแต่ของดิบของแห้งของหยังนำกัน ใช่สิไปใหม่ คิดได้บ่
ปั่นข้าวจี่นะ เอฟ ซี มันสิใหม่ให้อยู่ที่ดิบปานนะ
ค่าหยัง
ว้ายไม่ดิบเนาะ
ต้นรถเดือดนะ ฟันหน่อลงหันจูดหันเลยว่ะ เออ อันนี้เดี๋ยวพาหวดมุกลงไปเลย จีจีจีหัวก็
เดี๋ยวงัวมาจี้วะนี่
อ๋อ
ไปก่อนแหกเอางัวมาจี้วะ
อืม เอาแล้ว นั่นนะฟันต้นนั้นหน่อลง
ไป
ขนาดกกรถดีมันมีอันต้นใหญ่ดอกมันโป่งขึ้นดี
บอกยายไว้มาเอา
นี่ดิผ้าหวดนี่
ยายไว้แล้วบ่กิน
หมบลงซื้อดอก
บ่แม่นของแท้เนาะ
คือบ่บอกยายไว้มาเอาวะ
โอ้ยพักกระบือ ผ้าหวดมันไปหมบลงหันหน้าให้มันเกิด ต้นมัน รถดีเห็นไหมมันกินบักลงมันจะเหิง มันบริจี มันสิมัดเกี่ยวคอลงอยู่อันยอดม่อนนี่แหละ
เอาด้วย
ใหญ่ไวอุบาทเนาะต้นมอนนี่ก็ได้
นั่นแหละหมบลงสักหน่อยนะอย่ามัน เอากองมาหัน นั่นแหละทับทับลง
อาบแล้วบ่น้ำ นั่นโทรศัพท์
อ้าว
<laughs> อาบแต่เช้าแท้หนาว
โอ้โหอีเดีย
<laughs>
เอา
นางแหม่มไปเอิ้น
ตั้งแต่ตีสามถึงฮะ
<laughs>
บอกว่าเขาจะเอาเงินมาใส่หลาย เบิกไปหลายแล้วหนึ่งสองพันสองพันเอาอยู่ใส่ แจกข่าวเลย
แล้ว ฟ้ามันต้นมันเอามาใส่ใส่ ใหม่ก็นั่น ถ้าใครเสียเอากระบุมาเอาจะเถื่อ จมไว้ ที่หลาแว่กับแม่นบ่
เออ ไปบอกว่ามาเอาอีโพอาบน้ำโอ้ยอาบแต่เช้าแท้ลงไปบ่ได้ละหนาวปานนี้เนาะ
ตีสามเลยจะได้ คุ้มโตไว้แต่ว่า นอน
เอา
<coughs>
คันเราฮ้อนนี่ก็ หาซุปน้ำตัวเสร็จ
อยากคนจะเป็นปืนแล้วคนถูก
วะ
เอ้ย
ต้องใจว่าสั่น แต่ก็บ่ใจตัวว่ะ อันนี้งามม่วงดอกอันนี้มันบนอย่างหรอกเอาตำหันกันใหม่ให้เจ้าของมันเบิ่งนำงามม่วงหันดอกเอาไว้
นะ
หักใส่ฟืน นั่นนี่นั่นบ่ยากดอกว่ะ ดินนั่นพุ่นเด้รักมันดินคันดินรักอันนั้น ถ้าพูดแล้วให้เพื่อนแต่ว่าแนมในดินนั่นวะ
ฮะ
ปวดไอ้เจ
ลักหัวอยู่นี่บัดยับมานี่เรื่อยๆติ
มันก็คือตัวหลักเก่าแล้วนี่แม่นบ่
บ่ว่าพื้นนี่นะเล่งบนี่นะนี่รักมัน
เล็งไปนี่มันก็พูดแล้ว อันนี้มันผัดเข้าเข้าเข้า
แต่กี้ต้นพักกันตรงเนาะอยู่นี่
อยู่ไส
อยู่นี่ดิมันนักตายเลย กันอยู่ต่อเช้าเหล่า
เราเราอันใด
บอกอีเจ้อยู่ว่าพุ่น แต่มันคือ
โอ้มันบ่เว้าเพแล้วครับนี่ใช้งานบ่ได้แล้ว
บอกพื้นบอกมันหวายไปทำ
นั่นล่ะใช้งานใบยังมีอยู่ว่า
เออจังว่าแหละ แต่มันไปนั่น
แต่เขา เคลื่อนย้ายคือบ่เห็นว่าแนวใด
อ้าวเขาว่า
ไปแม่ผู้ใดย้ายรู้
ไข่
เขาลงทุนนั่น
ไข่นะคะ
ตายแล้วนก
ตายก็ตายตัวน่ะบอกให้ปล่อยปล่อยยังบ่ปล่อย
มัน มันผลมันขึ้นแต่มื้อนั่นแหละ
เฮ้ย
อืม
ใส่แต่มัน
อืม ผิงไฟนะ งาใหม่นะ เอฟ ซี เนาะเผาเพราะมันเป็นที่ของเพื่อนนะคะ นะเพื่อนก็จะเอาดินลงนะเอาหินลงนะคะก็เก็บทำความสะอาดให้เขานะคะให้เรียบร้อยก็ไม่ใช่มีแต่ของเรานะคะของเพื่อนก็มีคือกันนะคะเพราะว่าเพื่อนตัด ต้นมะพร้าวตัดต้นมะม่วงนะคะแต่ฝั่งของเราเราก็เผานะคะให้มันแปลนนะคะให้เพื่อนนะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะโอ้หอมข้าวจี
ห้าหยัง ผ่านกัน
<laughs> ฮะ
ผ่าน
ผ้าไปไว้ไสเมื่อกี้นี่
มันเด้ มันเด้ค่ะ
ไฟไฟอยู่นี่ไฟ
ใครดูดอกนี้มันบ่ลง
อุ้ย